9 ประโยชน์ของเปลือกมะนาวที่สามารถช่วยทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้ ขอแนะนำไม่ควรทิ้งครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คนส่วนใหญ่ถ้าหากมีเปลือกมะนาวก็คงจะทิ้งกันอย่างแน่นอน แต่ต่อไปนี้ไม่ควรทิ้งนะครับ เพราะประโยชน์ 9 อย่างของเปลือกมะนาวเหล่านี้จะสามารถช่วยทำให้ชีวิตและสุขภาพของคุณนั้นดีมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน 1 ครับ สามารถช่วยไล่แมลงได้ การใช้เปลือกมะนาวมัดใส่ถุงที่เป็นถุงผ้า แล้วนำไปวางไว้ข้างๆ ตามจุดที่มีอาหารวางไว้ แมลงจะไม่เข้าใกล้เป็นเด็ดขาดครับ 2 ครับ บรรเทาอาการไอและเจ็บคอ ถ้าหากคุณมีอาการระคายเคืองคอให้ต้มน้ำใส่เปลือกมะนาว แล้วค่อยๆจิบจะช่วยได้เป็นอย่างดี 3 ครับ ช่วยสครับผิวพรรณ ถ้าหากมีจุดต่างๆ ที่ผิวพรรณไม่เรียบเนียน สามารถใช้เปลือกมะนาวขัดผิวได้ในทันที 4 ครับ ช่วยทำความสะอาดเครื่องเงิน สำหรับผู้ที่มีเครื่องเงินอยู่ในบ้าน แต่ว่าไม่ค่อยเงา ใช้เปลือกมะนาวขัดได้ครับ แป๊บเดียวเงาวับอย่างแน่นอน 5. สามารถใช้ทำความสะอาดไมโครเวฟได้ วิธีการทำความสะอาดง่ายมากครับ ใช้น้ำ1ช้อน หลังจากนั้นก็วางเปลือกมะนาวใส่เข้าไว้ข้างใน เท่านี้ครับ ไมโครเวฟของคุณนั้นก็จะรู้สึกสะอาดมากยิ่งขึ้น และก็หอมฟุ้งเลยทีเดียว 6. ใช้เปลือกมะนาวไล่มดครับ วิธีการก็ง่ายมาก ใช้เปลือกมะนาวทาตามจุดต่างๆ เป็นบริเวณอ้อม เพียงเท่านี้มดก็จะไม่เข้าใกล้อาหารหรือสิ่งที่คุณพยายามป้องกันไว้แล้วง่ายนิดเดียวครับ 7. เพิ่มความหอมให้กับห้องของคุณ เพียงแค่คุณใช้เปลือกมะนาวหั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็วางไว้ตามมุมห้องทั้ง4มุมครับทำให้ห้องของคุณหอมมากยิ่งขึ้น 8 ครับ สามารถใช้เปลือกมะนาวกำจัดคราบชากาแฟกลิ่นคาวได้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ใช้เปลือกมะนาวนั้นผสมกับอุปกรณ์ทำความสะอาดแล้วทำขัดถูได้เลย จะสามารถช่วยทำให้กลิ่นเหล่านั้นหายไปอย่างรวดเร็วครับ 9 ครับ ใช้เปลือกมะนาวในการเพิ่มประสิทธิภาพของแชมพูสามารถทำได้ เพียงแค่ใช้เปลือกมะนาวมาบดละเอียด หลังจากนั้นผสมกับแชมพูสระผมเป็นประจำอย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ จะทำให้ผมคุณนั้นเงางาม เด้ง นุ่มลื่นมากยิ่งขึ้น ขอแนะนำให้เป็นเปลือกมะนาวสดทำครั้งต่อครั้งนะครับ จะได้ผลดีมากๆ ฝากกดติดตามผลงานชิ้นต่อไปด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ